คุณคือนักซ่อนเงินเมีย ถูกต้อง ไม่เคยโดนจับได้ พูดอีกก็ถูกอีก ผมกำลังหัดซ่อนอยู่ เคยโดนจับได้บ้างไหม ถึงตอนนี้ก็ยัง ถึงตอนนี้ก็ยังอ่ะฮะ2 เดือนละ ผมเก็บไว้ในรถ ผมบอกคุณได้ใช่ไหมตามสบาย แล้วคุณจะบอกของคุณไหมโทษทีไอ้น้อง มีแค่2 คนในโลกที่ฉันเชื่อใจ คนแรกคือตัวฉันเอง ส่วนอีกคนไม่ใช่นาย สักวันเมียก็ต้องหาเจอจนได้ใช่ไหม ใช่ เราจึงควรบอกเมียก่อนที่เมียจะจับได้เองใช่ไหม แค่มุกบาท2 บาทนะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ผมจะกลับไปหาที่ซ่อนเงินเพิ่ม คุณจะซ่อนไปให้ลำบากทำไม ยังไงวันหนึ่งเมียก็หาเจออยู่ดี การซ่อนเงินเมียเป็นศิลปะและความภาคภูมิใจ ผมรู้จักทฤษฎีคุณ ซ่อนไม้ต้องซ่อนในป่าฉันใด ซ่อนเงินก็ต้องซ่อนไว้กับเงินฉันนั้น ฝึกให้คล่อง ลาก่อน
ห้วยพากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เท้า
เอากำลังขึ้นฮอดพอดี มาแต่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็มาหานี่ล่ะขึ้นฮอดคือกัน
ผู้ใดนี่พ่อ
เอาเรียกแม่สิลูก
เฮ้อ เรียกแม่
เออ
โอ้ยพ่อแม่เจ้าของก็มีผู้เดียวเท่านั้นตัวสิไปเอิ้นแม่จังใดพ่อมีความสัมพันธ์หยังกับเพิ่นนี่
เอาก็มีตัวก็จะบอกมึงเอิ้น
เอาพ่อ
แม่นหยังอยู่นี่ปอ
แม่ปอมีผู้เดียวคนที่ให้กำเนิดคนที่เลี้ยงดูปอมาแม่ยิ่งคนนี้ปอบ่ยอมรับปอบ่เอิ้นแม่เด็ดขาด
คันบ่เอิ้นแม่มึงสิให้กูเฮ็ดจังไดซั่นก็เขามาหาแม่มึงเนาะ
บ่สนเบื่อ <laughs> เพิ่นมาหาแม่
เออเสี่ยวแม่มึงตัวนี้ไปละแม่ไปบอกแม่มึงแม่สิตายบอกคือเข้าใจยากแท้ ระยะหลังๆมานี่ตกบ่ายมาหิวนอนโลด
แม่นแล้วเจ้าเฒ่าละเนาะ เจ้าบ่สังเกตบ่ยามเจ้าเหี่ยวนั่นมันบ่ตกใส่โปรตีนนี่บ่
เอาคือหูวะ
นั่นแสดงว่าเจ้าเฒ่าแล้ว เจ้าคิดเบิ่งดีๆเด้อเวลาเห็นผู้สาวนั่นสมองนี่มีปัญญาคิดคือหยังนี่
เออ
แต่ว่าทางใต้นั่นบ่มีปัญญาเฮ็ด
เอา บ้าหาว่าไปทัวอะไรแม่
ก็แม่นตัว สังเกตดีๆสุขภาพร่างกายเจ้าแก่เฒ่ามาแล้วเป็นจังซี่ล่ะแต่กี้นั่นเห็นขาวๆอวบนั่นแข็งแกเด้เดี๋ยวนี้ถ้ามันแข็ง
โอ้ยแต่มันบอกเป็นตาสั่งเนาะ
เอ้าแม่นความข่อยเด้แต่เก่าน่ะนอนกับเมียนั่นโดนโดนแต่เดี๋ยวนี้นั่นโดนโดนจังสิได้เทื่อหนึ่ง
นั่นแล้ว
แต่ก่อนน่ะเห็นปุ๊บแข็งปั๊บ เดี๋ยวนี้แข็งปั๊บอ่อนปุ๊บ นี่ล่ะอาการของคำว่าแก่แล้ว ปลงซะ